สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับครูเบียร์อีกแล้วนะครับ กับบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆสองสิ่งที่มีหน่วยต่างกัน สอนโดยครูปัญญาปั้นหนึ่งเพชร เรียกสั้นๆว่าครูเบียร์ได้นะครับ การเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆสองสิ่งที่มีหน่วยต่างกัน อาจทำได้โดยเปลี่ยนหน่วยความยาวหรือความสูงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร อันดับแรกเรามาดูความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับ ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เป็นอย่างไรมาดูเลยครับ ตัวอย่างเช่น ประตูรั้วยาว สี่ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ยาวเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร นักเรียนจะรู้ได้อย่างไรมาดูเลยครับ คิดจากความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ใช่ไหมครับ สี่ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร จะได้ หนึ่งร้อย บวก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  ห้าสิบ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง เชือกฟางยาว สาม เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ยาวเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นักเรียนจะรู้ได้อย่างไร มาดูเลยครับ คิดจากความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ใช่ไหมครับ สาม เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร จะได้ หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อย บวก เจ็ดสิบห้า เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตู้เย็นสูง สองร้อยห้า เซนติเมตร สูงเท่ากับ สอง เมตร ห้า เซนติเมตร คิดได้อย่างไร เรามาดูกันเลยครับ คิดจาก หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร สองร้อย เซนติเมตร เท่ากับ สอง เมตร ดังนั้น สองร้อยห้า เซนติเมตร เท่ากับ สองร้อย เซนติเมตร กับ ห้า เซนติเมตร หรือ สอง เมตร ห้า เซนติเมตร นั่นเอง มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ชั้นวางหนังสือสูง สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร สูงเท่ากับ สองเมตรสี่สิบ เซนติเมตร มาดูสิครับ คิดได้อย่างไร คิดจาก หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร สองร้อย เซนติเมตร เท่ากับ สอง เมตร ดังนั้น สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร เท่ากับ สองร้อย เซนติเมตร กับ สี่สิบ เซนติเมตร หรือ สอง เมตร สี่สิบ เซนติเมตร นั่นเอง ครับ เรารู้ความสัมพันธ์ว่า หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆ สองสิ่งที่มีหน่วยต่างกัน เป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆ สองสิ่งที่มีหน่วยต่างกัน ตัวอย่างครูเบียร์เปรียบเทียบความยาวระหว่างชั้นวางของกับประตูรั้ว ชั้นวางของยาว หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร นักเรียนเห็นในรูปไหมครับ ประตูรั้วยาว สองร้อยแปดสิบ เซนติเมตร นักเรียนเห็นในรูปไหมครับ นักเรียนสังเกตดูนะครับ หน่วยความยาวของสิ่งของสองสิ่งนี้ มีหน่วยต่างกัน ชั้นวางของมีหน่วยความยาวเป็นเมตรกับเซนติเมตร ประตูรั้วมีหน่วยความยาวเป็นเซนติเมตร ดังนั้นถ้าเราจะนำมาเปรียบเทียบกัน เราต้องเปลี่ยนหน่วยความยาวให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ชั้นวางของยาว หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ประตูรั้วยาว สองร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ชั้นวางของกับประตูรั้วสิ่งใดยาวกว่ากันทราบได้อย่างไร คำตอบก็คือ ประตูรั้วยาวกว่า แนวคิด ชั้นวางของยาว หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ยาวเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ประตูรั้วยาว สองร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เนื่องจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ น้อยกว่า สองร้อยแปดสิบ ดังนั้นความยาวของประตูรั้วยาวกว่าชั้นวางของ ในการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆ สองสิ่ง ที่มีหน่วยต่างกัน อาจทำได้โดยเปลี่ยนหน่วยความยาวให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ต่อไปครูเบียร์เปรียบเทียบความยาวระหว่าง ชั้นวางของกับราวตากผ้า ชั้นวางของยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร นักเรียนเห็นในรูปไหมครับ ราวตากผ้ายาว หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตร นักเรียนเห็นในรูปไหมครับ นักเรียนเห็นหน่วยความยาวของสิ่งของสองสิ่งนี้ไหมครับ มีหน่วยต่างกัน ชั้นวางของมีหน่วยความยาวเป็นเมตรกับเซนติเมตร ราวตากผ้ามีหน่วยเป็นเซนติเมตร ดังนั้นก่อนที่จะนำมาเปรียบเทียบกัน ให้นักเรียนเปลี่ยนหน่วยความยาวให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน ไปดูกันเลยครับ ชั้นวางของยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร ราวตากผ้ายาวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตร ชั้นวางของกับราวตากผ้า สิ่งใดยาวกว่ากัน ทราบได้อย่างไร คำตอบก็คือ ราวตากผ้ายาวกว่า แนวคิด ชั้นวางของยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร ยาวเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ราวตากผ้า ยาวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตร เนื่องจากหนึ่งร้อยยี่สิบน้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดังนั้นความยาวของราวตากผ้า ยาวกว่าชั้นวางของ ในการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆสองสิ่ง ที่มีหน่วยต่างกัน อาจทำได้โดยเปลี่ยนหน่วยความยาวให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่งเมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ครับเราก็ได้เรียนเปรียบเทียบความยาวไปแล้ว ต่อไปเรามาดูการเปรียบเทียบความสูงของสิ่งต่างๆสองสิ่งที่มีหน่วยต่างกัน ไปดูกันเลยครับ เปรียบเทียบความสูงระหว่างครูเบียร์กับนักเรียน ครูเบียร์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นักเรียนเห็นในรูปไหมครับ นักเรียนสูง หนึ่งเมตรห้าสิบห้า เซนติเมตร นักเรียนเห็นในรูปไหมครับ เมื่อเราจะเปรียบเทียบความสูงของคนสองคน นักเรียนเห็นไหมครับ หน่วยความสูงของครูเบียร์คือ เซนติเมตร หน่วยความสูงของนักเรียนคือ เมตร และเซนติเมตร แต่ความสูงมีหน่วยต่างกัน ให้เราเปลี่ยนหน่วยความสูงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ไปดูกันเลยครับ ครูเบียร์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นักเรียนสูง หนึ่งเมตรห้าสิบห้า เซนติเมตร ครูเบียร์กับนักเรียนคนใดสูงกว่ากัน ทราบได้อย่างไร คำตอบก็คือ ครูเบียร์สูงกว่า แนวคิด นักเรียนสูง หนึ่งเมตรห้าสิบห้า เซนติเมตร สูงเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร ครูเบียร์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เนื่องจาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า น้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดังนั้นความสูงของครูเบียร์สูงกว่านักเรียน ในการเปรียบเทียบความสูงของสิ่งต่างๆสองสิ่งที่มีหน่วยต่างกัน อาจทำได้โดยเปลี่ยนหน่วยความสูงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ต่อไปเรามาเปรียบเทียบความสูงระหว่างเสาไฟฟ้ากับตึก เสาไฟฟ้าสูง แปดร้อยห้าสิบ เซนติเมตร นักเรียนเห็นในรูปไหมครับ ตึกสูง สิบห้า เมตร สามสิบ เซนติเมตร นักเรียนเห็นในรูปไหมครับ เมื่อเราจะเปรียบเทียบความสูง แต่นักเรียนดู หน่วยความสูงของเสาไฟฟ้าคือเซนติเมตร หน่วยความสูงของตึกเป็นเมตรและเซนติเมตร มีหน่วยต่างกัน ถ้าเราจะนำมาเปรียบเทียบกัน เราต้องเปลี่ยนหน่วยความสูงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ไปดูกันเลยครับ เสาไฟฟ้าสูง แปดร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ตึกสูง สิบห้า เมตร สามสิบ เซนติเมตร เสาไฟฟ้ากับตึกสิ่งใดสูงกว่ากัน ทราบได้อย่างไร คำตอบก็คือ ตึกสูงกว่า แนวคิด เสาไฟฟ้าสูง แปดร้อยห้าสิบ เซนติเมตร สูงเท่ากับ แปด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ตึกสูง สิบห้า เมตร สามสิบ เซนติเมตร เนื่องจาก แปด เมตร น้อยกว่า สิบห้า เมตร ดังนั้นความสูงของตึกสูงกว่าเสาไฟฟ้า ในการเปรียบเทียบความสูงของสิ่งต่างๆสองสิ่งที่มีหน่วยต่างกัน อาจทำได้โดยเปลี่ยนหน่วยความสูงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ครับ เราก็ได้เรียนรู้ไปอย่างละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมกัน กิจกรรมทำไปพร้อมกัน ไปดูกันเลยครับ กิจกรรมทำไปพร้อมกัน ให้นักเรียนเติมคำตอบและเติมคำว่า เตี้ยกว่า สูงกว่า สูงเท่ากับ เรามาดูรูปกันเลยนะครับ รูปที่หนึ่ง ตึก A สูง สิบห้าเมตร สามสิบ เซนติเมตร รูปที่สอง ตึก B สูง สิบห้าเมตร แปดสิบ เซนติเมตร รูปที่สาม เสาธงสูง เจ็ดเมตร แปดสิบ เซนติเมตร รูปที่สี่ หอนาฬิกาสูง เก้าร้อยหกสิบ เซนติเมตร เรามาดูคำถามเลยนะครับ คำถามมีทั้งหมด ห้า คำถาม คำถามข้อที่หนึ่ง
สิ่งใดสูงที่สุด
ก่อนที่เราจะเปรียบเทียบความสูงนะครับ เรามาดูว่าแต่ละรูปมีหน่วยความสูงเหมือนกันหรือยัง ถ้ามีหน่วยความสูงต่างกัน ให้นักเรียนเปลี่ยนหน่วยความสูงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร นักเรียนสังเกตดูที่หอนาฬิกา หอนาฬิกาสูง เก้าร้อยหกสิบ เซนติเมตร ใช่ไหมครับ มีหน่วยความสูงไม่เหมือนกับตึก A ตึก B และเสาธง เพราะว่าตึก A ตึก B และเสาธงมีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร ดังนั้นครูเบียร์จะเปลี่ยนหน่วยหอนาฬิกาให้เป็นหน่วยเมตรและเซนติเมตร หอนาฬิกาสูง เก้าร้อยหกสิบ เซนติเมตร ใช่ไหมครับ เราจะใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ดังนั้นหอนาฬิกาสูง เก้าร้อยหกสิบ เซนติเมตร สูงเท่ากับ เก้า เมตร หกสิบ เซนติเมตร อ่า เมื่อทั้งสี่รูปมีหน่วยความสูงเท่ากันแล้วเรามาดูข้อที่หนึ่ง
สิ่งใดสูงที่สุด
ก็คือ ตึก B เพราะตึก B สูง สิบห้า เมตร แปดสิบ เซนติเมตร ใครตอบตึก B เหมือนครูเบียร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่สอง
สิ่งใดเตี้ยที่สุด
มีนักเรียนคนใดตอบได้ไหมครับ เตี้ยที่สุดก็คือ เสาธง เสาธงสูง เจ็ด เมตร แปดสิบ เซนติเมตร เตี้ยที่สุดเลยนะครับ ใครตอบเสาธงเหมือนครูเบียร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยนะครับ ต่อไปข้อที่สาม
เสาธงสูงกว่าหรือเตี้ยกว่าหอนาฬิกาอยู่กี่เซนติเมตร
แสดงว่าเปรียบเทียบความสูงระหว่างเสาธงกับหอนาฬิกา แต่เขาถามว่าทั้งสองต่างกันกี่เซนติเมตร แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนหน่วยเสาธงให้เป็นหน่วยเซนติเมตรก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ดังนั้นเสาธงสูง เจ็ด เมตรใช่ไหมครับ เจ็ด เมตรก็คือ หนึ่งร้อย บวก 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 แปดสิบ เท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ดังนั้นเรามาเปรียบเทียบความสูงของเสาธงกับหอนาฬิกา ข้อ สาม ต้องตอบ เสาธงเตี้ยกว่าหอนาฬิกาอยู่ เตี้ยกว่าอยู่เท่าไหร่ เรามาดู เก้าร้อยหกสิบ ลบ เจ็ดร้อยแปดสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เรามาดูข้อ สี่ นะครับ ข้อ สี่
ตึกเอสูงกว่าหรือเตี้ยกว่าหอนาฬิกา
เรามาดูความสูงระหว่างตึก A กับหอนาฬิกานะครับ แสดงว่าข้อ สี่ ต้องตอบ ตึก A สูงกว่าหอนาฬิกา ต่อไปข้อ ห้า เรียงลำดับความสูงจากน้อยไปมากได้ดังนี้ ความสูงน้อยที่สุดหรือเตี้ยที่สุดก็คือเสาธง หอนาฬิกา ตึก A ตึก B ใครตอบเหมือนครูเบียร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยนะครับ เก่งมากๆเลยครับนักเรียน ครับครูเบียร์ก็ได้สอนพวกเราไปอย่างละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาช่วยกันสรุปนะครับ ไปดูสรุปกันเลย สรุป การเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆสองสิ่งที่มีหน่วยต่างกัน อาจทำได้โดยเปลี่ยนหน่วยความยาวหรือความสูงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร การบ้านนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบกิจกรรม เหมือนในรูปเลยนะครับ เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูป แล้วส่งกลับมาให้ครูตรวจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ